โอ้โห ว้า ไปไป น้องน้องภีมเห็นอะไรมั่งขึ้นไปชมชมวิวน้องภีมเห็นอะไรมั่ง เห็นอะไรบ้าง
เห็นช้าง เห็นพระ
อืมแล้วเห็นอะไรอีก
เอิม เห็นต้นไม้
เห็นต้นไม้มีแม่น้ำด้วยใช่ไหมแม่น้ำอะไร
แม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วเห็นอะไรอีกมันมันเป็นยังไงขึ้นไปเห็นสูงสูงแล้วก็มองลงมาเราเห็นทิวทัศน์ได้แบบกว้างมากใช่ไหม
วันนี้หยุดไปเที่ยวไหนดีครับแม่
อะไรอะ
หอชมเมือง
เราจะไปที่นี่กันใช่ไหม <laughs> จะไปที่นี่กันใช่ไหม
สวัสดีครับ หนูมาที่เอิ่ม
หอ
หอคอยครับ
หอคอยหอชมเมือง
หอชมเมือง
จังหวัดอะไรคะ จังหวัดอะไร จังหวัด
เชียงราย
<laughs> สมุทรปราการเอาไว้จังหวัดอะไรคะ
สมุทรปราการครับ
ไปที่หอคอยใช่ไหมคะโอ้ยเราจะขึ้นไปสูงสุดนู้นเลยใช่ไหม ใช่ไหม
ชมกันเลย
Let's go.
โอ้ยมีรถไฟด้วยภีม อุ้ยไดโนเสาร์ก็มีภีม โอ้ อุ้ยแม่ดูไดโนเสาร์ก่อน ดูไดโนเสาร์ดูไดโนเสาร์อีกแล้ว อุ้ย หูภีม โอ้ตัวใหญ่มากนู่นมีตรงนู้นด้วย มีไดโนเสาร์ตรงนู้นด้วย เราไม่รู้หรอกว่ามันชื่ออะไรปล่อยมันไปเราแค่รู้ว่ามันเป็นไดโนเสาร์ก็พอ ไป ไหนตรงไหนอีก ใช่เหรอ ว้า โอ้ยตัวใหญ่มาก โอ้โหถึงว่าสิ เขาถึงสร้างนานอยู่เนาะ อุ้ย โอ้โห โอ้ หืม อะไรนะคะ ขี้ไดโนเสาร์ ไหน ไหนขี้ไดโนเสาร์ ใช่เหรอ ตัวเบ้อเร่อ ตัวหูขี้อันเนี้ย ตัวเบ้อเริ่มเลยมีขี้น้อยจัง
เฮ้ยนุ่มเหรอ
เอาจริงเหรอ
เฮ้ยนุ่ม
จิอ๋อ นี่ไงมีโฟม
นุ่ม
เออ เออ นุ่ม เออ กำลังกินพืชมั้งเนี่ยไอตัวเนี้ย โอ้ เหรอ เพื่อนพิมพ์ทั้งนั้นเลยใช่ไหม
อุ้ย
โอ้ยปากมันหัก ปากปากมันหักพิมพ์
แม่ปะ
มันไม่ใช่ปูนเนี่ย มันโดนแดดโดน ฝน
ปะปะ
ถ่ายรูปไหม พิมพ์พิมพ์ขอถ่ายรูปตรงนี้หน่อย แม่ว่าฝั่งนี้ต้องกินเนื้อแน่เลยอ่ะ เพราะว่าฟันฟันมันแหลมคมมาก พิมพ์ไปดู ฟันมันแหลมคมมากมันต้องกินเนื้อแน่ๆเลย ดูดิ ดูดิว้า ตัวบอกนี่ทีเล็กเปล่า อันนี้ทีเล็กหรือเปล่า
เล็ก เล็ก
แขนน้อยๆ เท้าใหญ่ๆเนี่ย นิ่มไหม
อีกแล้ว
นิ่มใช่ไหม ไปดูตัวนู้นสิ ว้า
ปะ
<laughs> ไปไปไป อื้อหือเขาอยากจะขึ้นไปข้างบนใจจะขาด เขามีสแกนจ่ายปะเนี่ย นี่เราอยู่ในลิฟต์นะคะ เฮ้ เรากำลังจะขึ้นไปนะคะ
นี่ตรงนี้
ยี่สิบสามกดลิฟต์ได้แค่ยี่สิบสามน่าจะมีบันไดขึ้นหรือเปล่า
ขึ้นฟรี
ขึ้นฟรีไม่เสียตังค์ด้วย ไม่เสียตังค์นะพิมพ์ขึ้นฟรีใช่ไหมฮะ ทำไมฮะเป็นไรฮะเป็นไรฮะ
ร้อนข้างนอก
ร้อน มีอะไรหนึ่ง ยี่สิบสามจุดชมวิวแล้วก็ยี่สิบห้าอ๋อ จุดชมวิวแค่ยี่สิบสาม ไป มาแล้ว ชั้นยี่สิบสามจุดชมวิว จุดชมวิว ดูเลยเหรอเอาป๊าป๊าอุ้มให้ลูกดูชิโห
หน่อย
โอ้ เห็นอะไรบ้าง มันต้องเปิดอะไรหรือเปล่า
ทำไว้ เดี๋ยวไป
หยอดเหรียญ
ยอด
อ่ะ หลอดเหรียญอะไรอ่ะ หลอดเหรียญสิบ อ่ะแม่มีแม่มีอ่ะอ่ะ อ่ะหยอดเหรียญนะ อ่ะให้หยอดเหรียญอ่า
มีไหม
ไม่เห็นอ่ะ พิมเห็นไหมอุ้ย เห็นปะ
เห็น
เห็นยัง เราให้ให้ให้ดูนานขนาดไหนอ่ะ ไกลขนาดไหน ไกลขนาดไหนลูก
ไม่มีอ่ะ
ไหนแม่ดูดิ แต่ว่ามัน
เรือไหมอ่ะ
มันแบบว่าใกล้ไงมันใกล้ มันใกล้มากอ่ะป๊าป๊าดู มองเห็นปะ มันใกล้ ตาป๊า มันใกล้มากเลย โอ้ นี่ที่จอดรถพิมพ์นี่ที่จอดรถเรา นี่เห็นไหมนั่นน่ะ
เห็น
นี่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 ไปจอดรถเนี่ยนั่นไงนั่นไงหันหลังนั่นน่ะนั่นนี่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 ตรงนี้ตรงนี้
ไหนรถเราอ่ะ นี่เหรอ
เออเห็นไหม เห็นเปล่า นี่ที่จอดรถ
อยากไป
ลองเดินรอบๆเดินรอบๆนู่นเรือฝั่งนู้นพิมพ์ พิมพ์นู่นตรงนู้นมีแม่น้ำ ตรงนู้นมีแม่น้ำ นู่นพิมพ์ไปดูตรงแม่น้ำ นี่มายืนตรงนี้เดี๋ยวเขาถ่ายรูป อุ้ยพิมพ์ตรงนู้นมีป่าชายเลน พิมพ์เห็นไหม พิมพ์ตรงนู้นมีป่าชายเลนด้วย นู่นน่ะเห็นป่ะน่ะ มีป่าชายเลนด้วย อืมอันนี้อันนี้คืออันไหน อันนี้คือตรงไหน ตรงป้อมพระจุลมะ ใช่ป่ะ มีจุดบอกว่านี่คือจุดที่เราจะชมวิวก็จะมีเห็นพระสมุทรเจดีย์นะคะ นี่ เราก็จะเห็นเจดีย์
ถ่ายคลิปค่ะ
อ่าเดี๋ยวแม่ขอถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปค่ะ และอันนี้คือจะมองเห็น สะพานภูมิพลนะคะนี่ นู่นเราเห็นเลยสะพานภูมิพล แล้วก็จะเห็นรางรถไฟฟ้า ต้องถ่ายอันนี้จะเห็นรถไฟฟ้า สถานีปากน้ำ แต่รถไฟฟ้ายังไม่มา แล้วเราก็จะเห็นอะไรอีก ขอไล่ดู อันนี้ก็จะเห็นพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ พิพิธภัณฑ์ก็จะเห็นช้างเอราวัณ ก็จะเห็นช้างสามเสียนใช่ไหม อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ ช้างสามเสียน ไหนก็จะเดินชมเมืองนะคะ แล้วก็จะเดินชมเมืองไปเรื่อยๆ อืม เห็นวัด เห็นวัด วัดหนึ่งวัด วัดสองวัด วัดสามวัด เออแล้วก็จะเห็นวัดพิชัยสงคราม วัดไงลูก ใช่ เห็นวัดพิชัยสงคราม ซึ่งอันไหนไม่รู้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แม่ก็เห็นเนี่ย มองเห็นหมดเลย สามวัดเลยใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม แม่ก็จะเดิน หืม ป๊าป๊าอยู่ไหน ครับ อันนี้ก็จะเห็น ป้อมพระจุล ตรงไหนคือป้อมพระจุล นี่เหรอ นี่ป้อมพระจุลเหรอ เหรอพิมพ์ ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ป้อมพระจุลไหมครับ น่าจะใช่ หรือว่านู่น หรือไหน อะไรคะ ตรงไหนคือป้อมพระจุล ตรงไหน ตรงไหนคือป้อมพระจุล ฮะ อาป้ารู้ไหม ป้อมพระจุลตรงไหน นี่เหรอ ใช่เหรอ ใช่เหรอ ไม่ใช่อ่ะ ไหน นี่เหรอ ไม่รู้อ่ะ ตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วก็จะเห็น ป้อม ป้อมผีเสื้อสมุทร ซึ่งตรงไหนก็ไม่รู้ แต่แม่จะทำแผนที่ให้เราดูว่า เออ ว่าอันนี้คืออะไร เพราะว่าถ้าเราไม่ใช่คนสมุทรปราการเราอาจจะไม่รู้ไง เออ ครับ ไป ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ไปยังไง ไปยังไง ขึ้นลิฟต์เหรอ ขึ้นลิฟต์เหรอ เอ้า ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ นี่ออกจากลิฟต์มาที่ชั้น ยี่สิบห้า แล้วก็จะเห็น บอร์ดเรื่องเที่ยวเรื่องใหญ่
ด้านขวา
อ่า ว่า พิมเดินไป เป็นนิท ศการ คนเล่าเรื่อง อันนี้ก็จะเป็นนิทรรศการ ครับ อ้าวทำไมลิงไปอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็จะเกี่ยวกับพระราชดำริ เป็นเรื่องการเล่า มาดูกันเอานะคะ เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับ ป่าชายเลน เกี่ยวกับพื้นที่ของสมุทรปราการ ปู่เจ้าสมิงพราย อะไรอ่ะ นี่ มีหุ่น พระเกจิต่างๆ ชมอะไรเอ่ย เรื่องเล่าเกี่ยวกับน้ำ นี่จะเป็นก็ออกแนวเป็นนิทรรศการเลยนะคะ เหมือนตอนที่แบบเราเป็นเด็กอะ แล้วเราไปอะ ว่าไงคะว่าไงคะ เป็นเรื่องราวของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ก็จะเป็นรูปของจังหวัดสมุทรปราการ จะมีอะไรบ้าง ครับ เฮ้ยเดี๋ยวของเขาขาด ออกแล้ว แล้วเราก็กลับ <laughs> เราก็วนกลับ กลับแล้วใช่ไหม เห็นพระแล้วใช่ไหม เห็นพระแล้วใช่ไหม ขอพรยัง ขอพรว่ายังไงบ้าง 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 ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้อ่าได้ขอพรปะล่ะ ฮะได้ขอพรไหม มาลุกขึ้นมาลุกเราเดี๋ยวรอลิฟต์ลงละ ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ ก็จะเป็นพวกนิทรรศการ น้องน้องพิมพ์เห็นอะไรมั่งขึ้นไปชมชมวิวน้องพิมพ์เห็นอะไรมั่ง เห็นอะไรบ้าง
เห็นช้าง เห็นพระ
อืมแล้วเห็นอะไรอีก
เอิม
อืม
เห็นต้นไม้
เห็นต้นไม้มีแม่น้ำด้วยใช่ไหมแม่น้ำอะไร
แม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วเห็นอะไรอีกมันมันเป็นยังไงขึ้นไปเห็นสูงสูงแล้วก็มองลงมาเราเห็นทิวทัศน์ได้แบบกว้างมากใช่ไหม เราเห็นแม่น้ำ เห็นสิ่งปลูกสร้าง เห็นต้นไม้ใช่ไหมเดี๋ยวก็เห็นป่าชายเลนด้วยใช่ไหม ใช่ปะโอ้
ป๊าป๊าเอาน้ำให้หนู
อะชวนชวนชวนให้เพื่อนๆมาดูด้วยสิ ชวนให้เพื่อนๆมาดูอ่ะ
หิวน้ำ
โอ้ย
ฝากกดไลค์กด ติดตามให้น้องภีมด้วยนะคะ บ๊ายบาย